สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับน้องแตงไทยอีกแล้ว น้องแตงไทยมารีวิว ลูกอม Frozen นะคะ มีสามแบบให้เลือกนะคะ แอนนา โอลาฟ อีกอีกอันหนึ่งอะไรคะแม่
อีกอันนึงเป็นเอลซ่าค่ะ ก็คือว่ามันเป็นลูกอม Frozen เนี่ยแหละค่ะ แต่สามแบบที่ว่านี่ก็คือว่าตรงซองมันเนี่ยจะเป็นลาย มีให้เลือกสามลายนะคะ
พอดีน้องแตงไทยชอบแอนนานะคะ น้องแตงไทยก็เลยซื้อมานะคะ
โอเค งั้นเราลองมาแกะกันดูเนาะนะลูกเนาะแกะดูว่ามันมีทั้งหมดกี่เม็ด
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสีอะไรบ้างนะคะ แกะได้ไหม
เดี๋ยวไม่ได้
กรรไกรกรรไกร มีไหม
นี่ค่ะ มาหนูใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ
อ่า สำหรับน้องๆหนูๆนะคะ ที่ทำคนเดียวห้ามใช้กรรไกรนะคะ ต้องให้มาเดี๋ยวแม่ตัดให้ โอเค โอเค อึ๊บ
โหหอมมาก
หอมไหมอะดมซิหอมไหม หืม ดม อันนี้มันจะเป็นลูกอมรสผลไม้กลิ่นโซดา มันจะแบบมีโซดาโซดาด้วยอะค่ะ
หนึ่ง
อ่านับซิมีกี่เม็ด
สอง สาม
ใหญ่ยังไม่สามเลย
สาม สี่
อืม
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อันนี้น้องแตงไทยล้างมือแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมาหยิบขนมเราต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ
สิบเอ็ดสิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง นะ
ค่ะ
สิบสาม สิบสี่ ห้า
สิบห้าเม็ดแล้วอ่ะ โอ้ยมีเยอะมาก
สิบหก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า
หนูเทอย่างนี้สิ เทใส่มืออย่างเงี้ย
เก้า
อ่า
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
อุ้ยยังไม่หมด
ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า ก็ยี่สิบอะไรอ่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ก็ยี่ยี่ยี่สิบเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเท่าไหร่ มีอีกกี่เม็ด
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเม็ด
ยี่สิบหกเมตรเยอะมากเลย
นี่แกะออกมาหมดแล้วนะคะ ไหนไหนโชว์กล้องสิ ยี่สิบหกเม็ด สีสันสวยงามมากเลย ไหนดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนดูก่อน ยังไม่ชัดเลย นี่เห็นไหม ว้าว สวยงามมาก
หอม
ไหนขอดูหน่อยนะคะ ขอถ่ายรูปไว้หน่อย ยิ้มจิ โอ้โห ในนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดสี่สี มีสีอะไรบ้างคะ น้องแตงไทย
สีเหลือง
โอ้ มันออก เอามาใกล้ๆสิ
ไม่ออก
อันนี้มันออกสีขาว หนูเอาลงมาหน่อยมองไม่เห็น อันนี้มันจะแบบขาวๆนะคะ ก็คือสีสีในนี้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นเขาเรียกสีแบบประกายมุกๆอะค่ะ เห็นไหมคะ มันจะแวบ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 อยู่
แล้วก็สี
ก็จะมีสีอะไรอีก สีขาวแล้วมีสีอะไรอีก
สี แล้วมีสีฟ้า
สีขาวเมื่อกี้นะคะ เป็น เอ่อ ครีมโซดาค่ะ
อันนี้แล้วก็เป็น
อันนี้สีฟ้าใช่ไหม สีฟ้าเป็นเบอร์รี่บลู
อันนี้ก็เป็น
อันนี้สี
ฟ้าเข้ม
สีน้ำเงินเข้มเป็นบลูเบอร์รี่
บูบูสีสมมาก แล้ว
แล้วก็สีม่วงเป็น grape soda ก็คือ grape อะไร grape แปลว่าอะไร
เก็บสตาก็แปลว่า
grape แปลว่าอะไร grape อะอะอะไร
เก็บองุ่น
องุ่นนี่มองไม่เห็นนี่
เก็บองุ่นแล้วแล้วหนึ่งรสสองรสสามรส
ก็คือจะมีทั้งหมดสี่สี มีเบอร์รี่ มีบลูเบอร์รี่
หนึ่ง สอง
มีครีมโซดา
สามไม่ใช่
แล้วก็
หนึ่งสอง
องุ่นโซดา
สามเอ้ยมันมีมันมีรสนี้ด้วยเหรอ
ไหน
หนูกำลังจะนับก่อนว่ามันคนรสว่าหนึ่งสองสาม
นี่ไงคะ
สี่
อ่าไหนโชว์ให้กล้องดู
หนึ่งหนึ่งนะคะสอง
แบมือดีๆ
หนึ่งสองสามสี่
ก็คือในซองนี้จะมีทั้งหมดกี่รส
สี่แบบสี่รสนะคะ
สี่รส สี่รส แต่ว่ารวมแล้วได้ยี่สิบหกเม็ดในซองนี้นะคะ อ่ะลองชิมเลย ชิมรสแรกสีอะไร ตรงนี้ที่มองไม่เห็น เออ ชูตรงนี้ สี อันนี้เป็นครีมโซดา อ่ะชิมสิ เป็นไงรสชาติ รสชาติแย่เหมือนลูกอมแฮร์รี่ไหม อร่อยไหม
อืมรสชาติเหมือนครีมอร่อยมากเลย
เป็นไง เป็นไง หอม เป็นไง มีกลิ่นผลไม้อะไรไหม เดี๋ยวแม่ขอกินบ้างได้ไหม
หวานหวานอร่อยมาก
แหมแม่แอบกินของลูกอีกแล้ว จากที่ดมกลิ่นนะ นี่มันเหมือนลูกอมอะไรสักอย่างอ่ะ อยากกินอ่ะ ก็เนี่ยแหละครีมโซดา
อร่อย
อืมอร่อย
กินเข้าไปจีครึ่งหนึ่งอ่ะ
อืม เดี๋ยวเก็บไว้กินที่หลัง อ่ะ ต่อไปอีกสีนึง
โอ้หอมอืมเหลืออีกสามสี
อืม เอามาสีนึงสีอะไรก็ได้อีกมา
อืมมันเป็นสีนี้
ต่อไปสีอะไรคะ สีฟ้า อืม โห เห็นไหมคะ มันเป็นประกาย นี่นี่นี่ โอเค สีฟ้าเป็น เบอร์รี่บลู อ่ะ ชิมเลย คนละครึ่งดีกว่า
ชอบสีขาวมาก
ชิมเร็ว คนละครึ่งเร็ว หนูกัดกันดิ เอาไปกินที่หลัง
อืมรสนี้ก็อร่อยค่ะ
อืม เบอร์รี่บลูนี่คือจะมีรสชาติแบบ เปรี้ยวๆ หวานๆ แล้วก็มีซ่าๆ นิด
อร่อยรสเนี้ยชอบ
ๆ อืม รสนี้ก็อร่อยอ่ะ ลองเลย รสต่อไป รสอะไร สีอะไร สีม่วง เกรปโซดา คือองุ่นโซดานั่นเอง อ่ะ ชิมกัดครึ่งนึงแม่กินด้วย
อะไร
ว่าแล้ว เคี้ยวเบาๆสิ
รสนี้แย่มาก
อืม กัดข้างในแล้ว มองไม่เห็นอ่ะ นี่กัดข้างใน มาทำหน้างั้นนะ
อร่อยไหม
อืม อันเนี้ยก็คือว่าตอนที่ดมอะนะคะ พอน้องแตงไทยกัดปุ๊บแม่เอามาดม ได้กลิ่นองุ่นเลย เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ
อร่อยไหมรสนี้
อืม รสนี้ก็อร่อยนะคะ
ใช้ได้เลยนะ
เหมือนกินน้ำองุ่นเลย อ่ะ ต่อไปสีสุดท้ายแล้ว สีสุดท้ายอะไร บลูเบอร์รี่ สีน้ำเงินนั่นเอง
อ๋อ
คนละครึ่งอีก
พี่กอง
คนละครึ่งก่อน
มันจะอัดคลิปมากนะคนเนี้ยกินอย่างเดียวคนเนี้ย
<laughs> อ้าว คุณลูกชิม คุณแม่ก็ต้องชิมด้วยสิคะ
รสนี้เยี่ยมซ่าๆอร่อย
ไหน อืม บลูเบอร์รี่ อร่อยที่สุด ถ้าถามแตงไทยว่าสีไหนอร่อยสุดคะสำหรับแตงไทย
ซื้อของอ่ะ
อืม แตงไทยชอบสีขาวครีมโซดา แต่แม่น้ำชอบบลูเบอร์รี่ เพราะว่าบลูเบอร์รี่กัดเข้าไปคำแรกปุ๊บจะซ่าในปากเลย แล้วก็กลิ่นบลูเบอร์รี่ ดูดูปากแตงไทย เป็นสีม่วงด้วยนะคะ ก็นี่นะคะ ขนมแบบใหม่ที่เราเอามารีวิว ถ้าใครสนใจ เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลไว้ให้ด้านใต้คลิปนะคะ
ใช่ค่ะ
ซองนี้ราคาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ไม่รวมค่าส่งนะคะ ใครสนใจ นี่มีเยอะมากเลย ยี่สิบหก เม็ด
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นี้นะไทยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
จะรีบไปไหนคะ รีบไปกินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ โห รีบไปกิน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย